Xiangli Yao ตัวละครฟรีที่เราต้องอัพให้สุดคุ้มค่าในการทำแน่นอน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ Xiangli Yao ตัวฟรีที่เราจะสามารถรับได้กันทุกคน หลังจากที่เราทำแต้มครบ หกพัน ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ เขาเป็นธาตุ Electro หรือสายฟ้า Xiangli Yao ไม่จำเป็นต้องมีดาวก็เก่งแล้ว แต่ถ้าเรามีดาวปุ๊บความสามารถก็จะยิ่งโดดเด่นไปอีก ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นแบบมากโข ในเรื่อง skill ของเขาให้เลือกเน้นอัพหลักๆไปที่ skill ท่าไม้ตายก่อนเลย อัพเต็มได้ก็จะดีมาก ความแรงก็จะได้ไปแบบสุดทาง ต่อมาก็จะเป็น Forte Circuit เป็น passive skill แล้วค่อยไปอัพ skill Resonance จากนั้นค่อย normal attack นะครับ ในส่วนของ Echo ถ้าเราหาสายฟ้ามาใส่ได้ก็จะดีมาก ใส่ให้ครบ ห้า ชิ้น ถ้าใครอยากเปิด ultimate ได้ไว ช่องที่ สาม เนี่ยแนะนำให้ใส่ Energy สัก หนึ่ง ชิ้น แต่ถ้าใครอยากไป damage สุดทาง เราก็สามารถเลือกใส่เป็น Electro Damage Bonus กับ Attack หรือจะ Electro ทั้ง สอง อันเลยก็ได้ ในส่วนของคอร์สสี่อันนี้เลือกเอาได้เลยนะครับว่าเราจะใส่ตัวไหน เพราะเขามีอยู่ สอง แบบมี Tempest กับ Thundering ใครชอบแบบ skill เดือดๆก็จัดตัวนี้ครับ หรือถ้าเรายังไม่มี Echo สายฟ้าแบบ full เราสามารถใส่สายฟ้า สอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สอง ชิ้นก็ได้นะครับ หรือจะใส่ Moonlit ก็ได้นะ แล้วแต่ในส่วนของอาวุธ ถ้ามีอาวุธประจำตัวของเขาก็จะดีมาก เพราะสามารถ stack และได้รับความแรงของ skill ทั้งท่าไม้ตายและ skill ใช้งาน อีกอย่างเลยก็คืออาวุธของเขาเนี่ยจะบวกค่า cri ให้ค่อนข้างสูง อัพเต็มเลเวล เก้าสิบ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถไปเลือกจัดอาวุธ part ที่จะให้ผลค่า critical จากอันนี้เอาก็ได้นะครับ ถ้าอัพเต็มขั้น ห้า ก็บอกเลยว่าแรงมากๆเหมือนกัน ในเรื่องค่า status ควรที่จะต้องมี Energy Regen เนี่ยสัก ร้อยยี่สิบกำลังดีนะครับขึ้นไปนะ งั้นท่าไม้ตายของเขาจะเก็บเกจได้ช้า แต่ให้ดู Xiangli Yao ตัวนี้ก็ศูนย์ดาว พลังโจมตี สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด cri rate เจ็ดสิบสองจุดแปด cri damage สองร้อยห้าสิบหกจุดสอง แล้วก็จะมีในส่วนของ Electro Damage Bonus แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Xiangli Yao ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายเล่นมัน และสนุกเพียงแค่เรากด E แบบนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่ม Electro Damage Bonus เพราะจะไปเชื่อมโยงกับ skill ติดตัว ซึ่งเราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ stack ด้วยกัน เราสามารถกดโจมตีอย่างนี้ไปก่อน ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเปิด ultimate แต่ถ้าค่า cri rate น้อยก็จะเป็นอย่างที่เห็น แต่โดยพื้นฐานแล้วเราต้องกด E จะ สอง ครั้งก็ได้จะ สี่ ครั้งก็ได้ แล้วค่อยกด ultimate จากนั้นก็ค่อยกดโจมตีนะครับ แล้วก็ตีไป พอเกจด้านล่างเต็มปุ๊บ เราก็ค่อยกด E ในการใช้งาน รอ cooldown ของ skill แล้วก็กดโจมตี กด E แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าต่อให้เราไม่เปลี่ยนตัว ตัวนี้ก็เล่นมันเล่นสนุกอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้าเรามี Echo ด้วยแล้ว นี่เลย ก็สามารถทำ damage ได้มากกว่าเดิมอีกค่อนข้างเยอะ โดยปกติแล้วนะครับ เราสามารถกด E เพื่อจู่โจมไปก่อน แล้วก็โจมตีได้นะครับ แล้วค่อยเก็บเกจแบบนี้ ชิง แล้วค่อยเปิด ultimate นี่เลย ความแรงก็จะน้ำน้ำเนื้อเนื้อ แล้วค่อยโจมตี ข้อดีของ Xiangli Yao เลยก็คือเขาสามารถ slow พวกบอส monster แล้วก็ skill ไวเล่นง่าย เรียกได้ว่าครบรส ยิ่งถ้ามีตัวละครเปิด buff อย่างยินหลิน แล้วไปใส่เซต Moonlit ความแรงก็จะสุดทางมากๆ แน่นอนก็ต้องมีเวอรีนาเป็นตัวละครที่จะช่วยเพิ่ม Attack หลังจากที่ heal น่าจะเป็นหนึ่งทีมที่ยอดฮิตเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นผมพามาดูหอบอสสกา หอกลางกันหน่อย โดยใช้แค่ Xiangli Yao เดี๋ยวเราจะให้ดูความแรงของ ultimate ก่อนนะครับ มาถึงเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน นี่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่คือ ulti นะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะกด E หนึ่งครั้ง แล้วก็เปิด ulti ความแรงก็จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่ง การที่มีแค่ Xiangli Yao ศูนย์ดาว และอาวุธคู่ใจของเขาสามารถ slow บอสสกาได้ไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้ จึงกดโจมตี แล้วก็ ulti ประมาณนี้ เกือบ หนึ่งแสนสอง หมื่น อันนี้สำหรับค่า status เท่านี้นะครับ ถ้าดันค่า crit damage ได้สูงมากขึ้นกว่านี้ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเล่นแบบ balance ไหม แบบ combo ต่อเนื่อง หรือว่าจะเล่นเป็นสาย burst damage ไปเลย ตัวนี้ก็จะโหดมากขึ้นเมื่อเราเล่นเป็นทีม ยิ่งมียินหลินกับเวอรีนานะครับโดยปกติแล้วเราก็กด E ไปก่อนเพื่อโจมตี อาจจะหลบ แล้วก็ตีอีกสักทีนึง แล้วก็สลับตัว เปลี่ยนเป็นเวอร์นีน่าอีกสักทีนึง แล้วก็สลับ เปิด ulti ulti ยินหลินแล้ว สลับเป็น Xiangli Yao ต้องกด E ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิด ultimate งั้นความแรงของเราก็จะไม่ได้ไปสุดทาง เราจะเสีย skill ฟรี จากนั้นก็โจมตี เห็นไหม ความแรงโคตรเยอะ ตัวนี้เล่นมันมากครับ สนุก โดยปกติแล้ว สนุกมากกว่าคาซาโล นี่ขนาด level skill อื่นแค่หกเองนะ สลับมาเวอรีนา
日向ぼっこの時間ですよ。
แล้วก็เปลี่ยนตัว อันติยัดเข้าไป สองแสนสอง บึ้ม ชาร์จยิงเลเซอร์ อืม ปึ้ม ยิงอีกสองหมื่น อันติ สักหน่อยของยินหลิน แล้วก็อันติ ปิ้ว เรียบร้อยครับ ส่วนตัวแนะนำให้ปั้นให้เต็มได้เลยนะครับ ส่วนใครจะเปิดเพื่อเอาพวกค่า crit damage แล้วก็ความแรงมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ แต่โดยพื้นฐานศูนย์ดาวสามารถเล่นได้อยู่แล้ว จะเป็นตัวละครฟาร์มก็ดี ตัวตีบอสก็ได้ ตัวไต่หอก็ยิ่งได้เลยนะครับ แล้วมีฉากเท่ๆแบบนี้ด้วยนะ อันติไว้ก่อน ยินหลิน โดดลงมา ทริง แต่ถ้าไม่อันติ เกจ energy ของเราน้อยหน่อยเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าในเรื่องความแรง แรงเอาเรื่องนะครับ ยิ่งถ้าเราไปเล่นในประตูแห่งความฝันบอกเลยว่าจะโคตรเท่และเดือดจัด
任せてください。
星々よ。
これが僕の真理だ。最高値見えた。任せてください。見えた。僕が全て解き明かす。再構築。任せてください。同一見えた。脳をかける星々よ。任せてください。
任せてください。再構築。見えた。僕が全て解き明かす。任せてください。同一。これが僕の真理だ。見えた。リスク上昇。脳をかける星々よ。再構築。
任せてください。
リスク上昇。参照拡大。見えた。リスク上昇。
任せてください。
これが僕の真理だ。
ฉะนั้นนี่นะครับคือตัวละคร Xiangli Yao เผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ คุ้มค่าต่อการปั้นแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยแล้ว ยิ่งดีโหดและตอบโจทย์สำหรับใน part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ